สวัสดีผู้เรียนทุกคนนะคะเขาบอกว่านะคะรูปแบบการนำเสนอนะคะของผู้สื่อสารแต่ละคนนะคะมีรูปแบบแตกต่างกันออกไปนะคะพร้อมกันนั้นนะคะความแตกต่างของรูปแบบการนำเสนอ ก็ยังขึ้นอยู่กับเนื้อหานะคะแล้วก็วัตถุประสงค์ที่ต้องการสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายซึ่งในบางครั้งนะคะหากเนื้อหาหรือข้อมูลมีจำนวนมากผู้นำเสนอสามารถใช้วิธีการพูดด้วยคำพูดเพียงอย่างเดียวนะคะเพื่อการสื่อสารไปยังผู้ฟัง แต่เมื่อเผชิญกับกรณีที่ข้อมูลมีจำนวนมากละเอียดแล้วก็ซับซ้อนนั้นผู้นำเสนอนะคะจำเป็นต้องอาศัยสื่อแล้วก็อุปกรณ์นะคะเพื่อช่วยเสริมให้การนำเสนอมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นวันนี้นะคะอาจารย์จึงขออธิบายถึงนะคะคุณลักษณะประโยชน์แล้วก็หลักการเลือกใช้สื่อนะคะแล้วก็อุปกรณ์การนำเสนอนะคะ คุณลักษณะประโยชน์นะคะแล้วก็หลักการเลือกใช้สื่อและอุปกรณ์นะคะประกอบการนำเสนอนะคะ อันดับแรกนะคะเขาบอกว่าการที่ผู้นำเสนอจะเลือกสื่อแล้วก็อุปกรณ์การนำเสนอนะคะสักหนึ่งชิ้นนั้นนะคะสื่อและอุปกรณ์ที่ดีจะต้องมีคุณลักษณะทั้งหมดด้วยกันห้าชิ้นนะคะอันแรกก็คือนะคะต้องสามารถช่วยให้การสื่อสารไม่คลุมเครือนะคะมีความชัดเจนนะคะแล้วก็สมบูรณ์สามารถทำให้ผู้ฟังเข้าใจสิ่งที่ผู้นำเสนอต้องการจะสื่อสารนะคะได้ง่ายเพียงแค่ดูหรือแค่ฟังนะคะ สื่อที่เรานำเสนอนะคะ เราใช้ได้หรือเลือกมาเป็นอย่างดีนะคะนอกจากนั้นสื่อแล้วก็อุปกรณ์ที่เราเลือกใช้นะคะประการที่สองนะคะเป็น สามารถทำให้ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจเนื้อหานะคะข้อมูลได้ภายในเวลาที่รวดเร็วนะคะเนื่องจากการนำเสนอในแต่ละครั้งย่อมมีเวลาที่กำหนดให้ผู้พูดเนี่ยสื่อความไปยังผู้ฟังดังนั้นต้องใช้เวลาอย่างคุ้มค่านะคะเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการนำเสนอนะคะประการที่สามนะคะสื่อแล้วก็อุปกรณ์นั้นนะคะต้องทำให้การนำเสนอของเรามีความน่าสนใจนะคะแล้วก็กระตุ้นจูงใจให้ผู้ฟังมีส่วนร่วมในการติดตามการนำเสนอโดยตลอดนะคะโดยไม่รู้สึกไม่รู้สึกเบื่อหน่ายนะคะหรือสนใจต่อสิ่งเร้าอื่นแทนอีกทั้งยังสื่อ สื่อแล้วก็อุปกรณ์ที่ดีนั้นด้วยนะคะประการที่สี่นะคะ สื่อแล้วก็อุปกรณ์ที่ต้องนำต้องทำให้ผู้เข้าร่วมสามารถจดจำสิ่งที่ผู้พูดนำเสนอซึ่งสามารถสื่อในสิ่งที่เป็นนามธรรมให้ผู้ฟังเห็นเป็นรูปธรรมจดจำง่ายรวมไปถึงสื่อ ถึงสิ่งที่เป็นรูปธรรมเช่น การนำเสนอสินค้านะคะ เพราะถ้าหากผู้เข้าร่วมจดจำสินค้า แล้วก็ตัดสินใจซื้อ ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จตามจุดมุ่งหมายของการนำเสนอสินค้าแล้วนะคะ ประการที่ห้า ประการสุดท้ายนะคะ สื่อและอุปกรณ์นะคะ การนำเสนอจะต้องมีความเหมาะสมกับจำนวนของผู้ฟังนะคะ กล่าวคือสื่อและอุปกรณ์ต้องสามารถสนับสนุนการสื่อสารข้อมูลนะคะ ที่นำเสนอไปยังผู้ฟังได้อย่างทั่วถึงชัดเจนนะคะ ตลอดจนต้องมีความเหมาะสมกับสถานที่นำเสนอด้วย โดยสามารถลดข้อจำกัดของสถานที่เพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อการสื่อสารได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นประโยชน์ของสื่อแล้วก็อุปกรณ์นำในการนำเสนอนะคะ มาดูอันข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าช่วงของการเปิดการนำเสนอนะคะ เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะสำคัญ เพราะเป็นช่วงแรกสุดในการนำในการเผชิญหน้านะคะ ระหว่างผู้นำเสนอแล้วก็ผู้ฟังนะคะ หากเปิดมาด้วยความประทับใจ จะทำให้ช่วงการนำเสนอส่วนอื่นเนี่ยมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ดังนั้นสื่อและอุปกรณ์ในการนำเสนอจึงเป็นสิ่งสนับสนุนนะคะ แล้วก็ช่วยให้เปิดการนำเสนอได้อย่างเร้าใจ กระตุ้นกระตุ้นความน่าสนใจให้แก่ผู้ฟังค่ะ ข้อที่สองนะคะ ในช่วงของบทนำนะคะ สื่อและอุปกรณ์ในการนำเสนอเนี่ยจะช่วยให้ผู้ฟังเห็นนะคะ ถึงวัตถุประสงค์ของการนำเสนอทุกๆข้อ รวมถึงเค้าโครงของหัวข้อการนำเสนอในครั้งนั้นอย่างครบถ้วน ก่อนที่จะลงถึงรายละเอียดของเนื้อหานะคะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเตรียมความพร้อมก่อนนะคะ แล้วก็รับฟังเนื้อหาอย่างตั้งใจนะคะ สามนะคะ สื่อ และอุปกรณ์นะคะ ประกอบการนำเสนอเนี่ยจะช่วยอธิบายว่าผู้นำเสนอนะคะกำลังพูดถึงหัวข้อหรือวาระใดของการประชุมนะคะ เพื่อให้ผู้นำเสนอได้ติดตามการนำเสนอในแต่ละช่วงได้ทันท่วงทีนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่เขาบอกว่าในช่วงที่ข้อมูลของการนำเสนอนะคะ มีรายละเอียดมากๆเนี่ยจนทำให้ผู้นำเสนอไม่สามารถที่จะอธิบายได้ทุกประเด็นอย่างละเอียดนะคะ ภายในเวลาที่จำกัด ผู้นำเสนอสามารถอาศัยสื่อนะคะในการสรุปสรุปภาพรวมนะคะ ให้ผู้ฟังนะคะได้เห็นด้วยภาพนะคะ แผนภาพหรือสื่อเคลื่อนไหวที่มีประสิทธิภาพนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อมูลที่ผู้นำเสนอต้องการเน้นย้ำเนี่ยหรือให้เกิดการจดจำต่อผู้ฟังนะคะ เช่น เนื้อหาเนื้อหาสำคัญที่ประกอบการตัดสินใจ หรือสินค้าที่ต้องการจูงใจให้ผู้ฟังซื้อนะคะ สามารถแปลงข้อมูลให้เป็นสื่อที่มีความน่าสนใจด้วยภาพตาราง แผนภาพนะคะ ให้ผู้ฟังเกิดการจดจำได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อที่หกนะคะ ข้อมูลที่ดำเนินการอย่างเป็นกระบวนการนั้นนะคะ มีการดำเนินเป็นเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ เช่นนะคะ กระบวนการทำงานของเครื่องจักร กระบวนการวิเคราะห์ความจำเป็นในการฝึกอบรมนะคะ กระบวนการทำงานของหัวใจเป็นต้น ถ้าหากผู้ฟังนะคะนึกนะคะ หรือจินตนาการไม่ได้เนี่ย ก็จะทำให้เกิดความเข้าใจเป็นไปอย่างยากลำบากนะคะ รวมถึงช่วงเชื่อมโยงสู่ความเข้าใจในขั้นตอนต่อไปไม่ได้นะคะ ข้อที่เจ็ด ข้อสุดท้ายนะคะ เป็นการสรุปนะคะในช่วงท้ายนะคะของการนำเสนอนะคะ เป็นช่วงของการสรุปข้อมูลนะคะ แล้วก็เป็นการสร้างความประทับใจนะคะ ในตอนท้ายของการนำเสนอนะคะ ดังนั้นนะคะจึงจำเป็นต้องใช้สื่อนะคะในการสรุปเนื้อหาและสาระสำคัญที่ต้องการเน้นย้ำนะคะ โดยอาศัยคำวลีนะคะ ประกอบกับรูปภาพที่สะท้อนให้ผู้ฟังเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อมานะคะเป็นหลักการใช้สื่อแล้วก็อุปกรณ์นะคะ การนำเสนอนะคะ ซึ่งมีด้วยกันห้าประการด้วยกันนะคะ ห้าข้อด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ ผู้นำเสนอควรคำนึงถึงจำนวนของกลุ่มผู้ฟัง เนื่องจากมีผลต่อการมองเห็นนะคะ และส่งผลต่อการทำความเข้าใจของผู้ฟัง ตามไปด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ กรณีที่จำนวนผู้ฟังมีไม่มาก ผู้นำเสนอสามารถที่จะเลือกสื่อชนิดใดก็ได้นะคะ ในการนำเสนอ แต่ถ้าหากต้องสื่อสารให้กับผู้ฟังจำนวนมาก ควรพิจารณาขนาดของสื่อที่ทำให้ผู้ฟังทุกคนสามารถมองเห็นภาพ หรือตัวอักษรได้ทั่วถึงและชัดเจนค่ะสิ่งที่ควรพิจารณาต่อมานะคะ ข้อที่สองนะคะ ผู้นำเสนอจำเป็นต้องศึกษาความเหมาะสมของสถานที่ก่อนนะคะ เพราะถ้าหากจัดในห้องประชุมที่มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบถ้วน ผู้นำเสนอสามารถที่จะเลือกใช้อุปกรณ์ใดก็ได้ แล้วก็มีความหลากหลายด้วยค่ะ แต่ถ้าหากเป็นสถานที่โล่งแจ้งในการนำเสนอ ก็จะมีข้อจำกัดในในบางประการในการใช้สื่อบางประเภทนะคะ เช่น ไม่มีไม่มีไฟฟ้าก็ไม่สามารถใช้ แอล ซี ดี Projector ได้ ดังนั้นผู้นำเสนอจึงจำเป็นต้องทบทวนและเตรียมการมาให้ดีก่อนเลือกใช้สื่อให้เหมาะสม และสามารถดึงความสนใจให้ผู้ฟังนะคะ ให้อยู่กับการนำเสนอตลอดเวลานะคะ มาถึงข้อสามนะคะ ข้อที่สาม เราควรเลือกสื่อสื่อนะคะที่สามารถสื่อสารข้อมูลไปยังผู้ฟังได้อย่างชัดเจนนะคะ ไม่คลุมเครือนะคะ ซึ่งสามารถนะคะเลือกได้ในการใช้สื่อเนี่ย ได้มากกว่าหนึ่งชนิดด้วยกันนะคะ ประกอบในการนำเสนอแต่ละครั้ง เพื่อให้การเพื่อให้การสื่อสารมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ เนื่องจากสื่อบางชนิดเนี่ยก็จะเหมาะกับจะเหมาะกับการสื่อสารกับข้อมูลบางประเภทนะคะ ต่อมาประการที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ควรสำรวจนะคะทักษะแล้วก็ความสามารถของผู้นำเสนอ ในการใช้สื่อแล้วก็อุปกรณ์แต่ละประเภทนะคะ เนื่องจากการมีทักษะแล้วก็ความสามารถในการใช้สื่อนะคะ จะช่วยให้ผู้นำเสนอนั้นนะคะ มีความมั่นใจในการสื่อสารกับผู้ฟังนะคะ ตลอดจนการนำเสนอมีความไหลลื่นราบรื่นนะคะ ในทางตรงกันข้ามค่ะ หากผู้นำเสนอไม่มีทักษะหรือความถนัดในการใช้ผู้นำเสนอจะขาดความมั่นใจนะคะ แล้วก็ก่อให้เกิดความผิดพลาดในการนำเสนอได้เช่นกันนะคะ ต่อมา ประการสุดท้ายหรือข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้านะคะ เป็นปัจจัย ด้านงบประมาณนะคะ ซึ่งปัจจัยด้านงบประมาณเนี่ยถือเป็นปัจจัยที่สำคัญนะคะที่นำมาใช้ประกอบนะคะหรือร่วมการตัดสินใจนะคะ เลือกใช้สื่อหรืออุปกรณ์ในการนำเสนอนะคะ เพราะถ้าหากตัวผู้นำเสนอหรือองค์กรลงทุนในสื่อหรืออุปกรณ์ใดนะคะ ย่อมพิจารณาถึงความคุ้มค่านะคะนะคะ เช่น ความถี่ของการใช้งาน ความจำเป็นต้องการ อายุการใช้งานนะคะ ดังนั้นผู้นำเสนอเนี่ยจึงจำเป็นต้องทบทวนประเด็นดังกล่าวก่อนตัดสินใจเลือกใช้นะคะ เพื่อให้การใช้ก่อประโยชน์สูงสุดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะข้อมูลที่อาจารย์กล่าวไปเนี่ยก็เป็นข้อมูลพื้นฐานนะคะ ที่จะช่วยให้ผู้เรียนทุกคนเนี่ยสามารถนะคะนำไปประยุกต์นะคะ เพื่อ เลือกสรรสื่อนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ในการนำเสนอได้อย่างเหมาะสมนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสื่อแล้วก็อุปกรณ์ที่นิยมใช้ในการนำเสนอนะคะ การนำเสนอในปัจจุบันนะคะ มีการใช้เทคนิคนะคะ วิธีการนะคะ สื่อและอุปกรณ์อย่างหลากหลายนะคะ เพื่อให้การสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายนะคะ มีประสิทธิภาพ แล้วก็ประสบผลสำเร็จนะคะ ตามเป้าหมาย ดังนั้นนะคะก็คือจะพูดถึงในเรื่องของอ่ะการใช้นะคะสื่อและอุปกรณ์นะคะ ในวันนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยสื่ออันแรกนะคะ คือเป็นโปรแกรมนำเสนอ Microsoft PowerPoint นะคะสำหรับโปรแกรมการนำเสนอ Microsoft PowerPoint นะคะ เป็นการเป็นโปรแกรมสั่งงานคอมพิวเตอร์นะคะ ที่ถูกออกแบบมาใช้ให้กับใช้กับงานด้านการนำเสนอเรื่องราวต่างๆนะคะ ในลักษณะคล้ายๆกับการ ฉายสไลด์ค่ะ โดยสามารถนะคะใช้คำสั่งของ PowerPoint นะคะ สร้างแผ่นสไลด์ที่มีรูปภาพและข้อความบรรยาย เรื่องราวที่ต้องการจะนำเสนอได้อย่างรวดเร็วนะคะ พร้อมทั้งกำหนดลักษณะแสงเงานะคะ แล้วก็ลวดลาย สีพื้นให้สไลด์แต่ละแผ่นมีความสวยงามน่าสนใจยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถกำหนดรูปแบบการฉายสไลด์แต่ละแผ่นอย่างต่อเนื่องนะคะ และใช้เทคนิคพิเศษในการแสดงข้อความแต่ละบรรทัดนะคะ เพื่อให้ผู้ชมนะคะชมการฉายสไลด์ค่อยๆนะคะ ได้เห็นข้อความบรรยายแล้วก็ภาพเหล่านี้ทีละขั้นทีละขั้นนะคะ อย่างต่อเนื่องเป็นการเป็นเรื่องราวนะคะ ตามระยะเวลาที่กำหนดไว้นะคะ รวมถึงสามารถนะคะแทรกเสียงแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวได้อีกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะสองนะคะเป็น แอล ซี ดี Projector นะคะเป็นอุปกรณ์สำหรับฉายภาพนะคะจากสัญญาณที่ใช้ต่อพ่วงกับจอมอนิเตอร์นะคะของคอมพิวเตอร์นะคะผ่านระบบเลนนะคะไปยังฉากรับรับภาพนะคะโดยใช้ไฟที่สว่างแล้วก็จ้าในการฉายภาพนะคะสามารถแก้ไขส่วนโค้งเว้านะคะความคมชัดส่วนประกอบของภาพแล้วก็อื่นๆนะคะด้วยการปรับโดย ตัวผู้ใช้เองนะคะเครื่องฉายภาพนะคะได้รับการใช้อย่างกว้างขวางนะคะในการนำเสนองานค่ะอุปกรณ์ถนัดมากนะคะเครื่องฉายนะคะภาพสามมิตินะคะ นะคะต่อไปเป็นเครื่องฉายภาพสามมิตินะคะเขาบอกว่า นะคะกระดานดำ ต่อมาเป็นกระดานดำนะคะเขาบอกว่ากระดานดำในปัจจุบันนะคะมักทำจากไม้กระดานนะคะทาด้วยรองพื้นที่เคลือบผิว สามถึงสี่ รองพื้นนะคะเพื่อรองรับสีพื้นเข้มนะคะโดยในอดีตใช้สีดำนะคะปัจจุบันนำสีเขียวเข้มมาใช้นะคะเพื่อเพิ่มความรู้สึกให้สบายตาที่สุดนอกจากนี้นะคะอาจทำเป็นกระดานดำสองชั้นนะคะสามารถเลื่อนเปิดปิดได้ด้วยบานเลื่อนนะคะทำให้มีพื้นที่ในการเขียนมากขึ้นรวมทั้งยังเก็บข้อความที่เขียนไว้ก่อนได้ด้วยโดยทั่วไปแล้วนะคะกระดานเขียนด้วยชอล์กเนี่ยจะซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อใช้กับกระดานดำนะคะมีสีขาวตามความนิยมเพราะตัดกับสีดำมากที่สุดปัจจุบันนะคะมีการพัฒนาเติมสีเพื่อให้การเขียนให้มีสีสันต่างๆนะคะ กระดาษการลบกระดานดำนะคะสามารถทำได้โดยใช้ผ้าเปียกถูนะคะหรือใช้แปรงลบกระดานซึ่งทำจากไม้ติดกับผ้าสักหลาดนะคะส่วนกระดานขาวนะคะได้ถูกพัฒนามาจากกระดานดำเพื่อแก้ไขข้อจำกัดของกระดานดำที่มีอยู่นะคะซึ่งกระดานดำนะคะขอโทษค่ะซึ่งกระดานขาวทำมาจากแผ่นพลาสติกมันวาวสีขาวสามารถใช้กับปากกาเคมีที่มีความหลากหลายนะคะให้เลือกเขียนได้นะคะ การลบกระดานขาวนะคะสามารถใช้ผ้านะคะผ้าเปียกถูนะคะหรือใช้แปรงลบกระดานนะคะซึ่งทำจากไม้ติดกับผ้าสักหลาดนะคะเช่นเดียวกับกระดานดำได้นะคะต่อมานะคะอันที่สี่นะคะแผ่นพลิกหรือฟิตอ่า flip chart นะคะ คือกระดาน flip chart เนี่ยเป็นกระดานที่มีขาตั้งประเภทหนึ่งนะคะใช้ประโยชน์ในการประชุมนำเสนอต่างๆกระดาน flip chart เนี่ยใช้งานได้หลากหลายนะคะเช่นเขียนเป็นกระดานไวท์บอร์ดนะคะเขียนบนแผ่นกระดาษ flip chart ได้นะคะแปะแม่เหล็กหรือสื่อการสอนต่างๆนะคะแล้วก็หนีบ ชิ้นงานกระดาน present เป็นต้นนะคะต่อมานะคะเป็นคลิปหนีบกระดาษนะคะแล้วก็ขาตั้งนะคะแล้วก็ เขาบอกว่าคลิปหนีบกระดาษเนี่ยเป็นจุดหลักนะคะที่ทำให้กระดาษฟลิปชาร์ตเนี่ยแตกต่างกับกระดาษไวท์บอร์ดนะคะเพราะเพราะคลิปหนีบนี้นะคะทำหน้าที่ได้หลากหลายนะคะเช่นหนีบกระดาษฟลิปชาร์ตได้นะคะแล้วก็หนีบกระดาษวาดรูปเป็นต้นนะคะต่อมานะคะเป็นเอกสารคู่มือนะคะเขาบอกว่าเอกสารคู่มือนะคะมันหมายถึงเอกสารที่ผู้นำเสนอเนี่ยเรียบเรียงเขียนแล้วก็จัดทำขึ้นนะคะเพื่อใช้ประกอบการนำเสนอเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่งนะคะโดยมีเนื้อหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่ตนเองพูดเพื่อให้ผู้ฟังได้ศึกษาไปพร้อมกับการนำเสนอนะคะ หรือมอบให้เพื่อใช้ทบทวนหลังจากนำเสนอโดยมีรูปแบบเป็นเอกสารหรือสื่ออื่นๆเช่น PowerPoint ที่มีหัวข้อบรรยายมีรายละเอียดประกอบครบถ้วนสมบูรณ์จนสามารถทำความเข้าใจในสาระสำคัญนั้นได้โดยเบ็ดเสร็จนะคะสามารถประเมินความชัดเจนขององค์ความรู้ความครอบคลุมเนื้อหาและก็ความถูกต้องได้ดียิ่งขึ้นอาจใช้ข้อมูลแผนภาพตัวอย่างหรือกรณีศึกษาประกอบเป็นต้นนะคะซึ่งเอกสารข้อมูลนะคะมีขอโทษเอกสารคู่มือนะคะมีลักษณะเป็นไปได้ทั้งรูปเล่มแล้วก็แผ่นกระดาษเย็บมุมนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรูปแบบการนำเสนอนะคะ ต่อมานะคะเป็นแบบจำลองนะคะแบบจำลองคือสิ่งที่มนุษย์เนี่ยได้สร้างขึ้นนะคะเพื่อใช้แทนของจริงสามารถทำความเข้าใจการทำงานของระบบจริงได้ง่ายกว่าการศึกษานะคะจากของจริงโดยตรงซึ่งแบบจำลองที่ใช้ในการนำเสนอนะคะมีด้วยกันอยู่สองลักษณะนะคะลักษณะแรกนะคะก็คือแบบจำลองทางความคิดเป็นแบบจำลองที่แสดงความคิดของระบบหรือกระบวนการใช้นะคะใช้ภาพเขียนนะคะภาพวาดด้วยมือหรือใช้โปรแกรมการวาดก็ได้นะคะเพื่อแสดงโครงสร้างระระบบของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะสองนะคะเป็นแบบจำลองทางกายภาพคือแบบจำลองที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้เห็นรูปทรงนะคะรูปร่างทางกายภาพซึ่งเป็นแบบจำลองที่ใช้มาตราส่วนที่ย่อขนาดนะคะ จากของจริงในกรณีที่ของจริงมีขนาดใหญ่นะคะหรือใช้มาตราส่วนขยายนะคะจากของจริงในกรณีที่ของจริงมีขนาดเล็กมากนะคะตลอดจนอาจมีลักษณะที่ นิ่งนะคะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะคะหรืออาจทำให้เคลื่อนไหวได้เหมือนของจริงนะคะการนำเสนอที่ต้องการแสดงให้เห็นภาพเคลื่อนไหวนะคะสิ่งที่เป็นรูปธรรมให้ชัดเจนยิ่งขึ้นก็จะมีการนำวิดีทัศน์แล้วก็ภาพยนตร์ประกอบการนำเสนอค่ะต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นวิดีทัศน์แล้วก็ภาพยนตร์นะคะเขาบอกว่าวิดีทัศน์และภาพยนตร์นะคะเป็นสื่อที่ใช้บันทึกด้วย ฟิล์มนะคะบันทึกภาพด้วยฟิล์มนะคะแล้วนำออกฉายให้เห็นภาพเคลื่อนไหวตามเรื่องราวที่ได้รับการถ่ายทำนะคะแล้วนำมาตัดต่อซึ่งอาจเป็นเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะหรือเป็นการแสดงให้เหมือนจริงนะคะ หรือนะคะอาจเป็นการแสดงแล้วก็สร้างภาพจินตนาการของผู้สร้างก็ได้นะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ผู้ ผู้นำเสนอมักจะใช้วิดีทัศน์นะคะแล้วก็ภาพยนตร์เป็นสื่อในการอธิบายนะคะสิ่งที่เป็นนามธรรมให้ผู้ฟังเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะเช่นนะคะภาพยนตร์เรื่องมหาชนกนะคะซึ่งสะท้อนถึงความอดทนนะคะเพียรพยายามเป็นต้นหรือใช้เพื่อกระตุ้นในเชิงความรู้สึกของอ่า ผู้ดูผู้ฟังนะคะเช่นนะคะภาพยนตร์สั้นของบริษัทประกันภัยต่างๆนะคะการสาธิตเป็นการนำเสนอนะคะอีกรูปแบบหนึ่งที่จะส่งเสริมให้ผู้ฟังหรือผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าใจนะคะปฏิบัติเป็นนะคะแล้วก็มีส่วนร่วมในการนำเสนอนะคะซึ่งนะคะซึ่งการสาธิตเนี่ยเป็นวิธีการนำเสนอที่ ผู้นำเสนอมีหน้าที่ในการ แสดงนะคะหรือกระทำให้ดูเป็นตัวอย่างพร้อมๆกับการบอกอธิบายเพื่อให้ผู้ฟังเกิดการเรียนรู้นะคะจากการสังเกตกระบวนการต่างๆนะคะการสาธิตนั้นๆนะคะแล้วให้ผู้ฟังเนี่ยมีการซักถามนะคะอภิปรายนะคะแล้วก็สรุปการเรียนรู้หรือเข้าใจ ที่ได้จากการสาธิตนะคะวิธีการแบบนี้นะคะจึงเหมาะสมสำหรับ การนำเสนอนะคะที่ต้องการให้เห็นขั้นตอนนะคะของการปฏิบัตินะคะเช่นนะคะ ขั้นตอนการขายสินค้านะคะขั้นตอนการใช้เครื่องมืออุปโภคนะคะซึ่งแนวทางการสาธิตนะคะมีทั้งการสาธิตแบบบอกความรู้นะคะเป็นการสาธิตที่จะแจ้งให้ผู้ฟังทราบก่อนการสาธิตว่าจะทำอะไรนะคะอย่างไรนะคะแล้วก็จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะแล้วให้ผู้ฟังเนี่ยสังเกตการสาธิตนะคะพร้อมอธิบายตามไปด้วยแล้วก็การสาธิตแบบค้นพบความรู้นะคะเป็นการสาธิตที่ผู้สาธิตตั้งคำถามให้ผู้ฟังคาดคะเนคำตอบนะคะเพื่อเป็นการเล้าความสนใจแล้วจึงให้ผู้ฟังเนี่ยคอยสังเกตการสาธิตว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะต่อมานะคะต่อมา เป็นไมโครโฟนนะคะไมโครโฟนไมโครโฟนนะคะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะเพื่อใช้ในการขยายเสียงหรือบันทึกเสียงนะคะซึ่งมีทั้งหมดด้วยกันสี่ลักษณะนะคะตามรูปแบบของการใช้งานการนำเสนอนะคะแบบที่หนึ่งนะคะเป็นแบบตั้งโต๊ะนะคะเป็น ใช้เสียบบนขาตั้งนะคะ วางบนโต๊ะหรือตั้งพื้นนะคะ ตรงหน้าผู้พูดนะคะ โดยที่ผู้พูดเนี่ยไม่ต้องเคลื่อนไปมานะคะ แบบที่สองนะคะ แบบมือถือเป็นไมโครโฟนแบบมีสายนะคะ ใช้สำหรับนักร้องหรือนักโฆษณานะคะ แบบที่สามนะคะ แบบห้อยคอนะคะ เป็นไมโครโฟนที่มีขนาดเล็กนะคะ ใช้เสียบติดกับคอเสื้อนะคะ กระเป๋าเสื้อหรือเนคไทนะคะ นิยมใช้ในการทำรายการโทรทัศน์นะคะ แล้วก็แบบสุดท้ายนะคะ แบบที่สี่นะคะ แบบไม่มีสายนะคะ หรือไมลอยนะคะ เป็นเครื่องส่งวิทยุระบบ เอฟ เอ็ม ขนาดเล็กนะคะกำลังส่งต่ำนะคะ ใช้กับเครื่องรับวิทยุระบบ เอฟ เอ็ม นะคะ ส่งคลื่นไปได้ไกลประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ขอโทษค่ะ ห้าสิบถึงสองร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ และสุดท้ายค่ะ เครื่อง ชี้นะคะ หรือ laser pointer นะคะ เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ใช้สำหรับอ่ะการนำเสนอผลงานนะคะ โดยใช้เลื่อนสไลด์ PowerPoint แบบไร้สายนะคะอ่ะแล้วก็นะคะสามารถชี้สาระสำคัญในสิ่งที่ผู้พูดเนี่ย ต้องการนำเสนอด้วยแสงเลเซอร์นั่นเองนะคะ ประกอบไปด้วย สอง ส่วนคือส่วนที่เป็นรีโมทคอนโทรลนะคะ ที่มีตัวตัว laser pointer นะคะสำหรับชี้ขณะที่เรานำเสนอผลงานนะคะ พร้อมมีสวิตช์สำหรับเลื่อนสไลด์ไฟล์ PowerPoint นะคะ และอีกส่วนหนึ่งก็คือนะคะ ส่วนที่เป็นตัวรับสัญญาณนะคะ ที่เสียบต่อไว้กับ ยู เอส บี port นะคะของคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อรับสัญญาณจาก laser pointer ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือสื่อแล้วก็อุปกรณ์การนำเสนอนะคะที่มีการนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะ เพราะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ